ปัญหาคืออะไร
แหมเดินไม่ได้ค่ะ ชา
ปัญหาที่ขาที่เป็นครับ
ขาที่เป็น
อ่อนแรง
แรง
ปัญหาว่า ขาอ่อนแรงไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเป็นเวลา23วัน
ใช่ค่ะ
การงานการเงินติดขัด
ค่ะ
พอรู้สาเหตุว่ามาจากการทำแท้งหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
ท่านเทวดาความดันกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินไม่ได้ มาเป็นเวลา23วันเกี่ยวกับเด็กหรือเปล่าท่านเทวดา
เด็กมีส่วนแหละท่านเอ๋ย ถ้ามีเด็กเลยหนา นั่นแหละเหตุผลแหละครับส่งผลเลยหนาแหละท่านแล
และมีกรรมอื่นๆแทรกซ้อนเพิ่มเพื่อเปล่า
ผีซ้ำดั้งพลอยแหละท่านเอ๋ย เด็กคอยเวลาอยู่แล้วแหละหนารอวันไหนล้มขึ้นมาซ้ำเติมเลยหนาไม่หายเลย
แต่ว่าณเวลานี้ปัญหาใหญ่คือเด็กใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ถ้าเด็กไปเกิดทุกอย่างดีขึ้นไหม
อาจจะเบาบางแหละหนา
อืม
เบาบาง ก็แสดงว่าอาจจะไม่ 100% หาย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
และมีกรรมอะไรซ้อนแทรกอยู่
อืม
ยังไม่บอกดีกว่าแล
อ๋อทีละเรื่อง
ใช่แล้วแหละท่านเอ๋ย
เด็กมีอิทธิพลมากมาย
อืม
ตามนี้
ค่ะ
เอาให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
ให้เกิดค่ะให้เกิด
ให้เด็กไปเกิดเลยต้องใช้เวลาเท่าไหร่
เด็กกี่คนแหละท่านเอ๋ย
หนึ่งคน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
แค่15 วันนั่นแหละครับ
15วันพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
15วันพร้อมเลย
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
พร้อมพร้อมต้นเดือนหน้าค่ะต้นเดือนหน้าค่ะ ไม่ทราบไม่ทราบไม่
ต้นเดือนหน้าครับ
ไม่เป็นไรรู้ไหมชายหญิง
ทราบ ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลยชายหญิง
ค่ะหลวงตา
ชายใช่ไหม
หญิงครับ
ค่ะ
ข้าก็หญิง
ค่ะหญิง
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
นิตยาค่ะ
นิตยาแหมชื่อเพราะด้วย
นิตยา
นิตยา
จ๋า
นิตยาได้แสดงผลงานอะไรบ้าง
ชื่อเพราะจัง
แสดงค่ะ หนูก็แค่พาเต้นบัลเล่ต์แค่นั้นเองทำเป็นอ่อนแอ
เนาะ
เต้นบัลเล่อะไรขายกไม่ขึ้นเลย
ขายกไม่ขึ้นเลย
เพราะเต้นบัลเล่ต์ก็ต้องยืนเท้าหมุน
นิตยา
อ๋อเหรอ น้ำหนักผิดพลาดไปนิดหน่อย
ใช่
เอ็นเลยพลิก
ค่ะ
ขาด
ขาด
ค่ะ หนูกำลังซ่อมให้อยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ
กำลังเย็บอยู่ค่ะ
เอาเป็นว่านิด
เพราะว่ามันเย็บผิดเส้น เอาเส้น A ไปใส่เส้น B
เอาเอาเอาแน่ๆนะเอาแน่ๆนะเย็บ
เอา B ไปใส่ C
อ๋อใส่ให้มันผิดพลาดไปหน่อยนึง
จ้ะ
ไม่ลงล็อก
จ้ะ
เส้นประสาทมันคลาดเคลื่อน
ข้าเคลื่อนจ้ะ
แหม
มีหน้าขยับสั่งแล้วไม่ไปขาไม่เดินใช่ไหม
เพราะว่ามันถูกแล้วนะพอไปดูอีกที
ได้ค่ะ
ผิดเส้น
อ๋อ เย็บผิดเส้น
แหม
อ๋อเยอะไปเส้น
เส้นมันไปผิดขนานกันก็เลยไม่เป็นไรไม่มีเวลาค่ะก็เลยให้มันอยู่ไปก่อน
เย็บเส้นซะอีก
อยู่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อใหม่
ค่ะ จ้ะ
ตามนี้
มีเวลาค่อยเปลี่ยนให้ใหม่นะ
จ้ะ
15 วันไปแล้ว ตั้งใจทำให้เขา
ค่ะค่ะ
นิตยากินอะไร
กินค่ะ กินสลัดทูน่า
บอกมา
แหม
ค่ะ
อ่ะสลัดทูน่า
สลัดทูน่า
จ้ะ กินข้าวนะคะหลวงตา
ข้าวอะไร
กินข้าวกับหมูทอดนะคะ
ข้าวกากหมูทอด
อืมกากหมูทอด
ขาหมูทอด
ค่ะ
เอากากหมูทอด
น้ำหนมเซเว่น
ได้ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าค่ะชุดบัลเล่ค่ะ
บัลเล่เลยเหรอ
จ้ะ
อืม
ยังชอบอยู่
ยังชอบค่ะ
เอ
ถ้าหนูไปเกิดใหม่หนูจะไปเรียนบัลเล่ค่ะ
อ
อืม
เออ
เป็นนางของนางพญาค่ะเต้นบัลเล่ การทรงตัวที่โอ่อ่าเชิดสง่างามค่ะ
อืม
เหรอ
ตอนนี้ขาเจ็บยังเดินไม่ได้ค่ะถ้าไม่เจ็บขาลุกเต้นให้หลวงตาดูแล้วค่ะ
คู่ซ้อมขาเจ็บ
ค่ะ
เลยไปไม่ได้
ค่ะกำลังซ่อมแซมอยู่ค่ะ
อืมค่ะ
อยู่ในขณะซ่อมแซม
ค่ะ
15 วันซ่อมเสร็จไหม
15 วันเหรอคะน่าจะได้อยู่นะคะถ้าว่ามีบุญเยอะนะคะ
โอเคชุดบัลเล่ปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะปล่อยปลาไหล20
ปล่อยละ
ตัวค่ะพอแล้วค่ะ
ไหล20สังฆทาน1ชุด
ปล่อยที่แม่ไม่กินซะด้วยลูกเอ้ยดีเหมือนกัน
ได้ค่ะ วันแรกขอตุ๊กตาด้วยนะคะ
ตุ๊กตาเด็ก เริ่มเมื่อไหร่จ๊ะ
เริ่มสิ้นไอ้ต้นเดือนหน้า
อาทิตย์หน้า
ต้นเดือนหน้าครับ
ต้นเดือนหน้า
เพราะว่า สิ้นเดือนนี้หมอนัด
เรียบร้อยไปได้
ได้หลวงตา
ขอให้ได้เป็นนักบัลเล่เอก
ค่ะหลวงตาตาหลวงตานะคะ
บ๊ายบาย